เรื่องนี้นะครับคือคริปโตเนี่ยดีกว่าหุ้นอย่างเห็นได้ชัดก็คือต้องบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยสู้คริปโตไม่ได้เลยนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเฟื่องจากช่อง Investorsoul อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงตลาดคริปโตเหมือนเดิม เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคนสนใจกันเยอะมากๆ สิ่งที่ผมจะพูดของวันนี้ก็คือ สิ่งที่ตลาดคริปโตเนี่ยดีกว่าหุ้นมากๆเลยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้จะมาพูดถึงว่าเฮ้ยตลาดคริปโตมันได้กำไรมากกว่าราคามันวิ่งมากกว่ามันเป็นสิ่งของอนาคตมากกว่าอะไรเงี้ยคือเรื่องนั้นเนี่ยครับการทำกำไรในตลาดไหนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความสามารถของแต่ละบุคคล แต่ว่าสิ่งที่ผมจะมาพูดถึงข้อดีของตลาดคริปโตจริงๆเนี่ยก็คือประสบการณ์ที่ผมได้เนี่ยมันรวดเร็วกว่าตลาดหุ้นมากเลย ยกตัวอย่างเช่นผมเนี่ยอยู่ในตลาดหุ้นมาน่าจะประมาณสัก หกถึงเจ็ด ปีละผมได้ผ่านช่วงเวลาแนวโน้มขาลงหรือว่าตลาดหมีเนี่ย ในตลาดหุ้นอาจจะแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็คือไม่เยอะอะเพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ ปีเนี่ยมันจะเกิดครั้งหนึ่งใช่ไหมก็ยังมีโควิดที่ผ่านมาหนึ่งครั้งแต่ว่าในตลาดคริปโตเนี่ยต้องบอกว่าการเปลี่ยนแนวโน้มจากขาขึ้นไปเป็นขาลงเนี่ยคือมันรวดเร็วมากบางทีมันเกิดเพียงแค่แบบ สามสี่ เดือนหรือครึ่งปีเนี่ยมันก็เกิดการเปลี่ยนแนวโน้มแล้ว ทำให้ผมเนี่ยมีประสบการณ์ของแนวโน้มขาขึ้นและขาลงได้มากขึ้นนะครับ ก็สิ่งที่ผมได้จริงๆนะครับก็คือการคาดการณ์ว่าเฮ้ยการเทรดแบบนี้คือปกติแล้วเนี่ยผมจะเทรดเป็นแบบแนว breakout นะครับก็คือราคาเนี่ยมันเริ่มทำ all time high แล้วหรือว่าเริ่มวิ่งออกจากฐานราคาเนี่ยผมก็จะเริ่มทำการซื้อนะครับแต่ว่าการเทรดในทุกแบบอ่ะมันก็จะมีช่วงเวลาที่มัน work และช่วงเวลาที่มันไม่ work อ่ะถ้าเกิดมันเป็นช่วงที่เริ่มจะเป็นแนวโน้มขาลงแล้ว อย่างนี้เนี่ยการเทรดแบบโมเมนตัมหรือว่าการเทรด breakout เนี่ยมันจะทำให้ราคามันไม่ค่อยไปไหนคือเราจะสามารถวิเคราะห์ได้จาก volume การวิ่งของราคาคือการวิ่งของราคาเนี่ยมันไม่ต่างกันมากเลยมันเหมือนแทบจะเหมือนหุ้นเลยแหละแต่ว่า เราจะเห็นการวิ่งที่มันรวดเร็วกว่า ก็พูดง่ายๆว่าหลังจากที่ผมเห็นการเปลี่ยนแนวโน้มของตลาดคริปโตเนี่ยมา สามสี่ ครั้งแล้วก็คือผมจะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยราคาเมื่อเราซื้อหรือว่า อ่า spreadsheet ของเราเนี่ยในช่วงการเทรด สิบ ครั้ง ยี่สิบ ครั้งย้อนหลังของเราเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยมันจะเริ่มรู้แล้วว่าตลาดตอนเนี้ยมันเริ่มที่จะเป็นแนวโน้มขาลงแล้ว ก็เราควรที่จะต้องทำยังไงก็คือการควบคุมความเสี่ยงให้มากขึ้นการลด position ของการเทรดหรือว่าควรจะต้องเพิ่มเมื่อไหร่อย่างเงี้ยรวมถึงวินัยในการลงทุนด้วยนะครับ สรุปก็คือสิ่งที่ผมได้จากตลาดคริปโตเนี่ยถ้าผมไม่ได้พูดถึงกำไรหรือขาดทุนเลยนะ สิ่งที่ผมได้จริงๆก็คือผมได้ประสบการณ์ของการเปลี่ยนแนวโน้มและ การรู้ว่าควรจะต้องเพิ่มลด position เมื่อไหร่ควรจะต้องบริหารความเสี่ยงยังไงเมื่อไหร่ที่ช่วงเวลาการเทรดแบบนี้เนี่ยมันเริ่มที่จะไม่ได้ผลแล้ว และรวมถึงการที่มีวินัยมากขึ้นอีกนะครับถ้าเกิดถามว่าผมเนี่ยแนะนำว่าเฮ้ยคนที่เพิ่งเริ่มลงทุนในตลาดหุ้นใหม่ๆเนี่ยควรจะเริ่มมาเทรดคริปโตบ้างไหมผมค่อนข้างจะแนะนำนะเพราะว่า การที่เราเริ่มมาในตลาดหุ้นเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลานานพอสมควรอาจจะสัก หนึ่งถึงสอง ปีเพื่อที่จะทำให้เราชินกับตลาดนะครับ หรือว่าเริ่มที่จะทำกำไรได้อย่างเห็นได้ชัดอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าในตลาดคริปโตเนี่ยเราจะเห็นถึงรูปแบบของราคา หรือว่าวิธีการซื้อขายของเราเนี่ยมันได้ผลหรือว่าไม่ได้ผลยังไงครับ คือมันจะอาจจะเห็นผลภายใน สามสี่ เดือนนี้แหละ คือมันค่อนข้างที่จะเร็วกว่า ทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ว่าเป็นมือใหม่หรือว่าเพิ่งจะมาเริ่มลงทุนเนี่ย ผมแนะนำว่า ก็เริ่มจากเงินที่น้อยๆก่อนก็ได้ อาจจะเป็นหลักพันหลักหมื่นหรือแสนต้นๆก่อน ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นนะครับ คือไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้น สิ่งที่เราต้องการเนี่ยนอกจากกำไรก็คือประสบการณ์ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมเลยก็คือ ไม่ว่าจะเป็นตลาดไหนนะครับ ห้ามลืมบริหารความเสี่ยงเด็ดขาด สิ่งที่ผมจะพูดก็มีเท่านี้แหละครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ สำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากจะลงทุนในตลาดอเมริกาหรือว่าตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ย ในตอนนี้ผมมีคอร์สเพิ่มศักยภาพการลงทุนนะครับ โดยการเรียนคอร์สนี้เนี่ยจะเป็นคอร์ส private นะครับ ก็คือจะรับอยู่แค่ไม่กี่คนเท่านั้นเอง และก็จะมีการ follow up ตลอด หนึ่ง เดือน เพื่อที่จะทำให้มั่นใจว่าเราสามารถที่จะทำกำไรในตลาดได้จริงๆนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถมาสอบถามข้อมูลได้ที่เพจ Facebook Investorsoul นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe ใน YouTube และก็ Facebook นะครับ มีทุกช่องทางก็ฝากกดทุกช่องทางนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ใหม่ๆ และก็ดีๆเกี่ยวกับการลงทุนหุ้น หุ้นต่างประเทศหรือว่าคริปโตนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ